สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้พามาเช็คพลังงานนะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปอาจจะเลทนิดนึงนะ จะเป็นช่วงกลางคืนเนาะ ช่วงกลางวันไม่ค่อยว่างนะคะ ไม่ค่อยสะดวก อย่างไรก็พยายามจะอัปเดตให้นะ มีคนขอคอนเทนต์มาด้วย เดี๋ยววันหลังจะทยอยลงให้นะ ขอเข้ามาได้นะคะ อยากให้ทำหัวข้อคอนเทนต์อะไร ก็อาจจะเป็นดวงสุ่มนั่นแหละนะ ช่วยกันส่งข้อความส่งคอนเทนต์ส่งกำลังใจมาให้แม่หมอได้นะ ถ้าหากว่ามีเวลาจะรีบลงมาอัพคลิปให้เลยเนาะ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นคลิปพลังงานของใครจะตรงกับท่านหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มีบอกพลังงานของคนที่เกิดนะ แล้วก็ราศีวันเกิดให้ด้วยตอนท้ายคลิปนะ มาดูกันว่า วันนี้นะคะเจอพลังงานคอนเทนต์ที่รู้สึกว่าคุณน่าจะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะ เกี่ยวกับความรักนี่แหละ อาจจะคาดหวังว่าอนาคตคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเดิม ดีกว่านี้นะ คุณพยายามจะแบบลืมอดีตอะแล้วก็ผ่านพ้นไปให้ได้นะ น่าจะเป็นความรักที่ผิดหวัง เป็นความรักที่ไม่สมหวัง เขาหรือคุณอาจจะมีปัญหาไปต่อกันไม่ได้นะ มีเรื่องที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับความรัก คุณก็พยายามที่จะปิดกั้นตัวเองไม่ให้ไปคิดถึงอะไรเก่าๆที่ทำให้คุณแบบไม่มีความสุขที่ทำให้คุณแบบมีความเศร้าใจนะ แต่มันก็อดไม่ได้ คุณพยายามที่จะต่อต้านความรู้สึกที่แย่ๆอยู่นะ พยายามที่จะพาตัวเองออกไปจากจุดเดิมๆนะ ก็รู้สึกว่าได้แต่คาดหวังว่าน่าจะมีความรักหรือคนรักดีๆเข้ามาในชีวิตคุณบ้างนะ สิ่งที่ผ่านมาที่คุณได้เจอน่าจะเป็นวิบากกรรมนะ ถ้าหากว่าไม่ใช่คู่ของคุณแล้ว น่าจะเป็นการจบวิบากกรรมไปแล้ว อะไรที่ทำให้คุณวุ่นวายใจ วุ่นวายชีวิต มีปัญหา เสียเวลาต้องมาแก้ไข บางทีพยายามแก้ไขแล้ว ก็มันไม่ดีขึ้น คุณก็น่าจะเป็นโอกาสที่คุณคิดที่จะตัดใจนะ พยายามดูแลรักษาหัวใจของตัวเองให้ดีที่สุดนะ เพื่อที่จะเจอคนรักที่สมเหตุสมผลสมควรแล้วก็เป็นคู่รักคู่ชีวิตของคุณนั่นเองนะ ก็รอคอยคนในอนาคตรอคอยว่า ระยะเวลาใกล้ๆนี้นะคุณน่าจะเจอใครเข้ามา ก็แอบดูพลังงานที่ ในเรื่องของอนาคตให้ดูมันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะ ที่มันเป็นอะไรที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ บางคนอาจจะคิดว่าพอก่อนพักก่อนนะ มันก็มีช่วงเวลาให้คุณได้พักได้ เก็บตัวเก็บใจนะ ก็ มันเมื่อถึงเวลานะในอนาคตมันจะมีคนเข้ามา ที่คุณอาจจะหลีกหนีเขาไม่ได้ มันอาจจะเป็นคนที่จะต้องมาเจอคุณหรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นพรหมลิขิตนะ ก็สิ่งที่คุณต้องเจออะว่าเขาจะเข้ามานั้น รู้สึกว่าเขาน่าจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะ ถ้าหากว่ามีคนถามว่าเป็นคนเก่าได้ไหม คนเก่าของคุณน่าจะไม่ได้มีคนแค่คนเดียวหรือเปล่านะ เป็นไปได้ว่าเป็นคนที่คุณรู้จักนะ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนล่าสุดหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าหากว่า ถามว่าเป็นคนเก่าได้ไหมมีสิทธินะ หรือถ้าไม่ใช่คนเก่าก็เป็นคนที่อดีตชาติที่เคยรู้จักกับคุณ อาจจะเคยร่วมสร้างบุญสร้าง กุศล ที่จะต้องมาเจอกัน มันเป็นพลังงานที่บอกได้เลยว่าคุณจะต้องเจอจะต้องประสบพบเจอกับคนคนนี้นะ เพราะว่ามันเป็นความรักที่ความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงนะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณกับเขาน่าจะเคยช่วยเหลือกันน่าจะแบบ เคย ถ้าหากว่าไม่ได้ช่วยเหลือเขากับคุณถ้าเจอกัน ก็ชาตินี้จะมีการช่วยเหลือกันและกันนะ รู้สึกว่า อายุต่างกันอยู่นะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณอาจจะอายุมากกว่าคุณเป็นไปได้ แล้วแต่ว่าคุณเป็นหญิงหรือชายนะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะมาช่วยเหลือคุณ เขาเก่งในเรื่องของการงานอยู่นะ ก็อาจจะมาช่วยเหลือคุณได้เยอะไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว รู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ ชอบคุณอยู่แล้วเป็นเดิมพันนะ ก็รู้สึกว่าเคยมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วก็อาจจะคน ที่อยู่ไกลหรือทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางนะจะมีชีพจรรองเท้าบ้าง หรือไม่อย่างนั้นถ้าเขานั่งโต๊ะเขาก็น่าจะทำเกี่ยวกับออนไลน์อินเทอร์เน็ตได้นะ รู้สึกว่า เขาน่าจะมีบุคลิกที่ชอบเก็บหอมรอมริบนะ อาจจะมีความมัธยัสถ์ตระหนี่นิดหน่อย แต่ว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่เก็บออมเป็นนะ ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานหนักเอาเบาสู้เลยทีเดียว เขาน่าจะมีโอกาสได้เข้ามาพบเจอคุณแล้วมีโอกาสได้ร่วมงานร่วมลงทุนหรือทำอะไรร่วมกันได้เลยนะ ก็แล้วก็คนคนนี้เขามีความเก่งนะ บางทีอาจจะเรียนมาอีกอย่างหนึ่งทำงานอีกอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ มีความเก่งหลายด้านหรือเขามีความที่เป็นหัวคิดครีเอทีฟหรือคิดพัฒนาตัวเองให้ไม่ได้แบบหยุดอยู่กับที่นะ พัฒนาความสามารถหรือเป็นคนที่เก่งเรียนรู้อะไรได้เร็ว แล้วก็เข้าใจอะไรได้ง่าย หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่เก่งในหลายด้านก็เป็นไปได้เลยนะ คนที่จะเข้ามาที่คุณจะได้เจอหลังจากที่มี toxic ในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์สถานะของความรักไปแล้ว ก็คนคนนี้แหละ ที่ตอนแรกๆคุณกับเขาน่าจะถ้าเข้ามาเจอกันในครั้งนี้นะจะเป็นอะไรที่ค่อยๆเรียนรู้หรือค่อยๆเติบโตไปด้วยกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ว่าอาจจะมีการร่วมมือร่วมแรงลงทุนหรือทำงานด้วยกันนะ น่าจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานหรือทำงานร่วมกับคุณนั่นแหละ บริษัทเดียวกันหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็อาจจะเริ่มเติบโตในเรื่องของความรู้สึกตามมา น่าจะเป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปแต่มีความมั่นคงนะ ความสัมพันธ์ คนคนนี้นี่แหละที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นจากอดีตที่หากว่าคุณมีเรื่องที่แบบว่าลืมไม่ได้ลืมยากๆ คนคนนี้ละจะมาแก้ไขหรือจะมาช่วยเหลือความรู้สึกที่จะทำให้คุณดีขึ้นนะไม่ว่าคุณจะลืมอดีตคนเก่าไม่ค่อยได้ ถ้าหากว่าเจอคนนี้เขาก็จะทำให้คุณมีความคิดรู้สึกเปลี่ยนไปหรือว่าลืมอดีตเก่าๆที่มันอาจจะคอยมาหลอกหลอนคอยมาทิ่มแทงใจให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกเหงารู้สึกเศร้า ก็คนคนนี้แหละนะที่จะดึงคุณขึ้นมาจากความทรงจำเก่าๆให้หลุดพ้นเป็นไปได้ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เขากับคุณอาจจะมีความแตกต่าง แต่ว่าความแตกต่างในครั้งนี้ มันก็เป็นอะไรที่ดึงดูดให้เข้ากันได้อยู่นะ ไม่ได้แบบแตกต่างแล้วแบบ คนละขั้วเลยนะ รู้สึกว่าเจอกันแล้วเขาจะทำให้คุณสบายใจ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแลคุณได้ดีมากเลยทีเดียวนะ น่าจะชวนกันทำอะไรที่แบบมีความสุขมากขึ้น บางทีก็ศึกษาความรู้ บางทีก็ไปท่องเที่ยว ไปทำบุญหรืออะไรประมาณนี้ คนคนนี้แหละจะเข้ามาเยียวยาให้คุณลืมอดีตในเรื่องของความรู้สึกแย่ๆไป และก็ คนคนนี้แหละก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะทำให้คุณออกมาจากสถานะโสดด้วยนะ ก็อาจจะเป็น ความรักที่อาจจะ ตอนแรกเข้ามาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะมารักหรือจะจีบกันโดยตรง แต่ว่าเพราะความ สนิทชิดเชื้อที่ได้ใกล้ชิดกันในเรื่องของการงานหรือการช่วยเหลือกันและกันก็เป็นไปได้นะ ซึ่งเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาเดิมกับคุณนะ เป็นคนไกล แล้วก็อาจจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่อีกที่หนึ่งก็เป็นไปได้ถึงมาพบเจอคุณนะ แล้วก็ เขาเป็นคนใจดีนะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่นะ เป็นคนที่เจอกับคุณแล้วอะ อาจจะ ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นจากความรักที่คุณแบบ ออกจาก เดิมๆลืมความหลังไม่ค่อยได้นะ รู้สึกว่าเจอกันแล้วจะดวงส่งเสริมกันด้วยนะ บางคนบางคู่ก็มีสิทธิ์มีเป็นครอบครัว เดียวกัน ซึ่งถ้าหากว่า คุณตกลงปรงใจที่จะอยู่ร่วมกันจะแต่งงานจะเป็นครอบครัวเดียวกับเขารู้สึกว่า จะช่วยกันทำมาหากินได้ดีเลย แล้วเขาพยายามที่จะดูแลคุณเป็นอย่างดี เหมือนกับว่าถ้าคุณดวงผู้หญิงอะถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะคุณจะเป็นดวงที่สามีรักสามีหลงดูแล เอาใจใส่ให้คุณสุขสบายเลยแหละนะ หรือว่าถ้าหากคุณเป็นผู้ชาย คุณจะมีดวงที่แบบว่านารีอุปถัมภ์นะ มันจะเป็นประมาณนี้เลย คือคบกันแล้ว ส่งเสริมกันในเรื่องของการงาน การเงิน การงานก็มีความประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงอยู่นะ ในเรื่องของการเงินก็คือแบบหาเงินได้คล่องขึ้น ช่วยกันทำมาหากินได้ดีทีเดียวนะ เป็นดวงส่งเสริมในเรื่องของการเงินการงานกันด้วยนะ รู้สึกว่า จะเป็นคนที่อาจจะดูนิ่งๆ ดูจริงใจนะ ไม่ได้แบบว่ามาเอาใจแบบดูกรุ้มกริ่มเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะเป็นคนที่คิดแล้วก็ทำแบบจริงใจอะอาจจะไม่ได้แบบโรแมนติกมากมายนะ แต่ดูเขาจริงใจกับคุณมากนะ เป็นคนดูนิ่งๆ เป็นผู้นำได้ดี ถ้าหากว่าคุณต้องการผู้นำเขานี่แหละนะ ที่อยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นใจพึ่งพิงได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ให้ความรู้คำแนะนำกับคุณได้ดีเลยทีเดียวนะ ดูแล้วว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะ อาจจะอายุไม่มากแต่รู้สึกว่าความคิดของเขาอะเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำได้ ให้คุณรู้สึกอบอุ่นเวลาอยู่ใกล้กับเขา คุณปรึกษาเขาได้เลยทีเดียวนะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ผ่านพ้นกับในเรื่องของความรู้สึกแย่ๆที่คุณอาจจะมีอดีต ที่แบบออกมาจากอดีตมันไม่ค่อยได้ มันก็จะมีช่วงเวลาอะไรให้คุณคิดถึงแล้วก็อยากจะหลุดพ้นนะ ซึ่งคุณอาจจะเคยทำมาแล้วแต่มันก็ยังไม่หมดหรือออกมาจากความรู้สึกที่หวาดผวาในเรื่องของความเจ็บปวดเสียใจ บางทีคิดแล้วก็ไม่สบายใจนะ บางคนคิดแล้วก็มีความโมโห มีความหงุดหงิดไม่สบายใจในทุกๆครั้งที่คุณคิดถึงนั่นเองนะ มันก็น่าจะถึงเวลาที่อาจจะคุณจะออกมาจากตรงนั้นแล้ว หลุดพ้นแล้ว เป็นอุปสรรคที่อาจจะต้องจบสิ้นแล้วนะ ก็รออีกนิดนึงสำหรับคนที่ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่นะ เดี๋ยวคุณถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เข้ามาในลักษณะนี้ คุณก็น่าจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะ ก็จะเป็นอะไรที่สิ่งที่คุณได้เลือกจริงๆแล้วนะ คนคนนี้จะเข้ามาให้คุณได้เลือกใช้ชีวิตว่าคุณจะมีเขาไหมนะ ชีวิตของคุณเลือกได้ด้วยตัวคุณเองนะ เราไม่จำเป็นต้องไปจมปลักกับอดีตที่มันโหดร้าย แล้วก็บางทีก็คนบางคนก็ไม่ได้อยากจะจำหรอกนะ แต่บางทีถ้าหากว่ายังไม่มีใครเข้ามาทดแทนมาดูแลมาช่วยเหลือกันมาอยู่เคียงข้างกัน หรือยังไม่เจอคู่ชีวิตมันก็อาจจะเจอความรักความผิดหวังเสียใจนั่นเอง ซึ่งอดีตมันก็บางทีก็อาจจะลืมยากนิดนึงเนาะมันก็น่าจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ก็สิ่งต่างๆมันก็น่าจะจบลงถ้าหากว่าคุณได้เจอคู่ของคุณคู่ชีวิตคู่ที่ลิขิตกันมานะมันอาจจะเริ่มต้น ด้วยดีเริ่มต้นกับ ความสวยงามเรื่องโชคลาภเงินทองก็อาจจะมีเข้ามาด้วยถ้าหากว่าคุณได้เจอคนที่แบบ คู่บุญของคุณแล้วรู้สึกว่ามันมีพลังงานของการเป็นคู่บุญคู่กุศล คู่ที่แท้จริงไม่ใช่ว่าคู่วิบากกรรมแล้วนะ มีความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่ต้องกังวลใจอีกแล้วนะไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ชีวิต หลายๆครั้งอีกแล้วนะกับความรักความรู้สึกคนคนนี้แหละจะให้ความอบอุ่นในเรื่องของความไว้วางใจที่คุณอาจจะ รู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนสุดท้ายที่คุณจะอยู่ด้วยตลอดไปในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ คบกันนะก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเข้าใจกันง่ายนะ อะไรที่คุณเคยเบื่อเซ็งๆที่อาจจะอยู่คนเดียวมันก็เบื่อก็เหงาบ้างแต่นี่แหละมันจะถึงเวลาที่เปลี่ยนแล้วถ้าว่าคุณได้เจอคู่ชีวิตของคุณนะ ก็ความสุขกำลังจะกลับคืนมาแล้วอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่คุณเจอในเรื่องของ ความรักที่มันจบกันไปอ่ะมันจบสิ้นแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ คุณเจอความรักอีกทีก็จริงแต่มันเป็นความรักที่ดีกว่าเดิมเป็นคู่รักที่จะมาดูแลคุณไปทั้งชีวิตแล้วนะ และแน่นอนท้ายที่สุดนะสรุปพลังงานก็คือว่าแน่นอนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะก็อาจจะเป็นความรักที่มีความมั่นคงที่คุณไว้วางใจได้เป็นคนที่คุณ ให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่คุณอาจจะเป็นที่พึ่งพาเขาก็ได้ต่างคนต่างพึ่งพากันก็ได้นะน่าจะเป็นความรักที่ดีงามที่จะเกิดขึ้นที่คุณจะได้พบเจอมาดูพลังงานกันว่าเด่นๆมันจะเป็นในเรื่องของพลังงานของ ใครราศีอะไรถ้าไม่คุณกับเขานะลองเทียบพลังงานดูว่า ธาตุดินเด่นมากเลยนะคะดินก็เป็นมังกรพฤษภกันนะมังกรเด่นนะแล้วก็ธาตุ เป็นคนราศีกุมได้นะ เป็นคนเกิด ในวัน อังคารนะวันศุกร์นะวันเสาร์ วันพุธด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพิจิกขึ้นมาด้วยนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะธาตุไฟก็เด่นอยู่นะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูตามมาเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ลองเช็คพลังงานดู เขาหรือคุณนะที่เป็นราศีที่พูดไปทั้งหมดนี้ น่าจะมีดวงที่สมพงษ์กัน ต่อจากนี้ที่ได้เจอกันก็จะเสริมพลังงานเสริมในเรื่องของทั้งความรักการเงินการงานตามมาด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ ได้เจอความรักได้เจอคู่ไวๆนะ ถ้าหากว่าเจอกันแล้วมันมีเรื่องของการเงินเด่นมากเลยนะ ไม่ว่าเขาจะนำเรื่องการเงินเข้ามาให้คุณนะ ก็อาจจะมีโชคลาภมีเรื่องของการเงินเข้ามา เป็นเงินก้อน มีความแบบโชคดีตามมาด้วยนะ ก็ขอให้สมหวังทุกๆคนทุกๆท่านนะ ก็คลิปนี้จะเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ